สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์สร้างโอกาสเด็กสะพานพระรามแปดนะครับวันนี้อยู่กับครูเชานะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับวันนี้วันนี้เรามีโอกาสได้มาแจกข้าวขนมต่างๆให้กับเด็กๆนะครับใต้พานนะครับแต่วันนี้จะมาดูกิจกรรมเรื่องของโครงการของครูเชานะครับครูเชาพาเลยครับผม
ครับ เชิญเลยครับ
ครับผมอันนี้ครูเชาเรียกว่าโครงการว่าโครงการอะไรนะครับ
โครงการล้านศูนย์บาทเพื่อตั้งโอกาส
โครงการล้านศูนย์บาทเพื่อสร้างโอกาส
ให้เด็ก
ให้เด็ก
ถ้าเด็กๆอยากได้ตีกล่องหนึ่งให้
ครับ
เด็กๆเขาจะเก็บขวดมายี่สิบใบ
ยี่สิบใบ
ใช่
เราให้เลยไม่ได้เหรอครู
คือทุกๆวันนี้เราสอนนะให้เด็กให้เด็กรับอย่างเดียว
ครับ
เด็กต้องช่วยสังคมที่เขาอยู่ด้วย
อ๋อรู้จักรับและให้
ใช่ครับทุกทุกวันนี้พอพอได้เอาเด็กเขาแถวแจกแจกแจกการแจกของคุณนะครับเด็กเขาจะรอคอยพวกคุณนะมารับของอย่างเดียวเขาไม่เคยช่วยเหลืออะไรสังคมที่เขาอยู่
ด้านด้านหลังมีอะไรครูเชิญเลยครับ
ข้างหลังก็จะเป็นขยะรีไซเคิลที่เด็กๆนำมาแลกครับเป็นพวกขวดมีลังเราก็จะแยกฝาแยกอะไรตรงนี้ครับเนี่ยครับเราแกะฝาออกแล้วเราก็เอาไปทำหลังคา
ครับ อ๋อ อ๋อมีพวกหลังคาด้วยอ่ะ
ใช่ครับให้มูลนิธิ เอ ที ซี มารับ
อ๋ออย่างนี้เลย
ใช่ครับ
อืมก็คือเด็กๆเอามาเอามาแลก
เอามาแลกครับ
แล้วเด็กถึงจะได้ของใช้พวกดินทรงดินสอ
ใช่ ใช่จะ
ถุงทงถุงเท้าต่างๆทุกอย่าง
ได้หมดเลยครับไม่ว่ายาสระผมยาสีฟันโคโลนผ้าอนามัยทุกอ่ากางเกงในเสื้อในได้หมดเลยครับ
แล้วตอนนี้เด็กในคอนโทรลที่ครูเชาดูอยู่ประมาณกี่คน
ประมาณหกสิบ
หกสิบกว่าคน
หกสิบกว่าคน
เด็กมาจากไหนอะครู
เด็กมาจากตามชุมชนต่างๆครับ
หลายชุมชนเลย
ใช่ครับว่าเด็กๆอ่ะเข้ามาเล่นกันเด็กๆก็จะมีสังคมอีกสังคมหนึ่ง
สังคมหนึ่ง
ใช่
เดี๋ยวนี้เราไปจะแจกข้าวสักหกโมงก็เดี๋ยวเดี๋ยวรวมตัวกันเดี๋ยวเราไปเราไปตั้งโต๊ะนะครูเชานะ
แจกใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ครับไปเลยครับ
ได้เลยครับ
ครับ กล่องเดียวก่อนนะกล่องเดียวก่อนนะไม่พอว่ากันเอาข้าวก่อนลูก ป้านางเล็ดเอาไหมนางเล็ด อ่าป้า เด้อ ลุงอะไรลุง
ก็สวัสดีคุณชายอีกครั้งครับ
สวัสดีครับ
หลังจากวันนี้ที่เรามีแจกข้าวอาหารให้กับเด็กๆ ที่ใต้สะพานพระรามแปดครับ จะมีของกระเป๋าตุ๊กตานะครับรองเท้าขวดน้ำขนมนะครับที่เรารวมกันบริษัท IA แปดสิบแปด แล้วก็ศิษย์เก่าช่างก่อสร้างดุสิตที่รวมน้ำใจมาให้กับครูเชาเพื่อที่จะส่งต่อให้กับเด็ก ๆ ที่ขาดโอกาสขอให้ครูเชาดูแลเด็ก ๆ แบบนี้ต่อไปนานๆนะครับ
ได้ครับ
เป็นกำลังใจให้ครูเชาตลอดครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ